มาค่ะเพื่อนๆ ขัวไก่เนาะ ตอนแรกก็ล้วน หนึ่งเขาไว้พร้อมนะคะเนาะ ตื่นสวย ท่านอยู่ท่านอยากลุกลุก มืดแท้เนาะ มืดจังเลยบ้านกาหลงก็มืดแท้ นะคะนะ นี่คือพริกเราตำใส่ตะไคร้กระเทียมหอม หอมหัวแดงนะคะ แต่เราต้อง คั่วไก่ให้มัน นี่ก่อน กระสิยาวแน่เด้อพี่น้องเนาะกว่าไก่จะสุกเนาะ แต่กาหลงก็จะ ทำขั้นตอนให้ดูเนาะไม่ถึงกระสุกนะคะเนาะ บ่ทำไม่ถึงกระสุก แต่รอให้สุกก็คือจะสิยาวนาน ขัวไก่ค่ะพี่น้อง แล้วก็นึ่งข้าวด้วย ใกล้สุกแล้วแหละ ใส่สองเตาไปเลย คั่วไก่ นึ่งข้าวไปด้วย แต่เพิ่นว่าเขาไหม้ได้พี่น้องไปซื้อเขาไหม้พะนะ แต่เลี้ยงที่ยังแต่เพิ่นหนังยิ้มอยู่ เนาะค่ะจะเป็นพันเลย เราก็ลวนไก่ให้ ไอ้นี่เลยนะ มาข้าวกระสุกแล้วพี่น้อง แล้วจากนั้นก็ต้องเอาข้าวไปใส่ก่อนนะคะเนาะ ใส่ข้าวก่อน มา เราทอดข้าวไปใส่ก่อนเด้อ
พวกมันนี่แก่ตรงจุดเดียวเลยติดเครื่องจนบ่มีเสียงหยังเลย ปกติสายฟ้านี่ เสียงใดเสียงหยังสมมติเงียบ
มืดมืดค่ะบ้านกาหลงก็มืด สายข้าว ใส่ข้าวใส่ข้าว ต้องเขาต้องมีถุงเด้อ ผู้ใดอยากเฮ็ดกล้องข้าวให้มันได้ใส่โดนๆต้องใส่ถุงเนาะค่ะเนาะ ต้องใส่ถุง นั่นควายสิบ่กัดอัน ข้าวเหนียวควายสิบ่ติดกล้องข้าวเราเฮาก็แกะมันก็ขาดนะคะ เห็นไหมกินไปพร้อมใส่เขาไปพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ยนะคะเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อ การลงกะทิยังสี่ล่ะค่ะพี่น้องวันวันมือมือ แล้วก็บ่ได้มาทำให้เห็นไทยเห็นทุกมือดอกเนาะอันแนว ใส่เขาใส่น้ำก็ได้ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะกำลังขัวไก่พร้อมเด้นี่พี่น้อง วันนี้เมนูทำกับข้าวกับอัน ขัวไก่เนาะค่ะเนาะ ข้าวร้อน กล้วยข้าวห่อนก่อนเด้อ ชึบ นี่คือข้าวเย็นนะคะที่กล้วยออก ข้าวเย็นที่กล้วยออก เห็นทุกช็อตว่ะสิ <laughs> กะโลงว่าสักว่า อึบ อร่อยนะคะเนาะ โอเค ไปไปต่อหม้อข้าวกับข้าวกัน พอเราคั่วให้มันสุก หดลง เหลือหน่อยเถอะเนาะหดลงก็ได้ ถ้าลงจะเป็นสูตรที่ปรุงอันนี้ก่อนเนอะค่ะ ปรุงใส่รสดี ปรุงไปเลยเนาะรสดี แล้วก็เกลือกับชูรสนะคะ เกลือใส่ด้วยเนาะจะได้นัวๆเกลือชูรส สูตรนี้หยอดน้ำปลานิดนึง เออน้ำปลาร้านิดนึง นะคะ มันจะได้นัวไม่ต้องใส่หลายปลาร้า สุกแล้วเด้อนี่ไก่นะ หดลงนะพี่น้อง สุกแล้วก็หดลง สิ่งที่เราเตรียมนะคะ สิ่งที่เราเตรียมนี่คือข่าเอตะไคร้ ตะไคร้ตำใส่พริก คั่วไปเลยค่ะทีนี้นะ นี่แหละมันก็บ่ได้ยากนี่หยังเนาะค่ะเนาะก็มีแค่นี้แหละเพียงแต่เดี๋ยวที่นี่ก็เพียงแต่ทำให้มันสุกเนาะ ทำให้สุก รอให้เครื่องมันเข้ากันกันเหลือ เหลือ ใบ อะไรนะ ใบไม้ตู้เนาะค่ะไอตู้ นี่กะเพรากับใส่กะเพราใบมะกรูดใส่น้ำแล้วแต่ผู้มักเนาะ แต่กะหลงเห็ดสูนี้กะหลงบ่ใส่ใบมะกรูดเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมน้ำล้างครกอร่อยสุด น้ำล้างครกแซ่บเด้อพี่น้อง อืม <coughs> จะประมาณนี้เด้อค่ะเด้อคั่วตะไคร้นะ ลูกมักลูกไส้มัก นะคะเราก็จะปิดฝาไว้อีกทีหนึ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวคนให้เข้ากันก่อน คนให้เข้ากัน นี่แหละเมนู มันไม่ได้ใส่อะไรหลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็รอ เตรียมตะไคร้กับใบ กะเพรานะคะปิดไว้ก่อนนะ ปิดไว้ก่อน สุกแล้วนะคะแล้วก็เตรียม ใบแมงลักนะคะแล้วก็กะเพราเด็ดกะเพรากะเพราแหลมเมื่อวานนี่ละปลูกเมื่อวานก็ได้กินแล้วพี่น้อง ใส่ไปเลยนะคะเนาะ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะพร้อมกินพร้อมทานกันได้ <coughs> นี่ขัวไก่นะ ฮะ
What is it?
แม่ติดกล้องตั้งกล้องนะคะคั่วไก่สุกเป็นที่เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆสุกเรียบร้อย สุกแล้วพร้อมเสิร์ฟนะคะเพื่อนๆเนาะ เสิร์ฟค่ะเสิร์ฟ เยอะมากเลยหอมๆแซ่บๆเลยค่ะ คั่วไก่สมุนไพรนะ เขาเรียกคั่วไก่สมุนไพรนะคะ ข้าวสวยแล้วไอ้ข้าวเหนียวร้อนๆมาเนาะ อร่อยด้วยจ้ะเด้อ แซ่บมากแซ่บมาก ปรุงแค่นั้นแหละพี่น้องปรุงซ้ำเห็นนั่นแหละเนาะไม่ได้ปรุงเพิ่มอีกเลย ผู้ใดจางผู้ใดเข้มเดี๋ยวเติมเอาเนาะค่ะเนาะ เรียบร้อยนะคะคั่วไก่สมุนไพรเนาะ นี่คือคั่วไก่สมุนไพร สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ข้าวสวยร้อนๆนะคะ เอ้ยข้าวเหนียว ยังมาเบาเรียงข้าวสวยอีกญี่ปุ่น นะคะ ขอบคุณทุกการ รับชมนะคะ พอเห็นไหนเลยขอบคุณทุกการรับชมค่ะทุกท่านขอบคุณฝากกดไลค์กด love กดไลค์กด subscribe ให้แอดกาหลงพาเลาะน้ำเนยค่ะเด้อเพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปในต่อๆไปนะคะ ทุกท่านเฮงๆปังๆกันจ้า